โอ้ย ปีไปนำแน่ ปีไปนำแน่ ไปตาลิตนลูกข่อยแท้ อยากไปนำหมู่
ไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
ละ เอาละ เอาแล้ว น้องออกห่าง น้องออกห่างมาอยู่พี้ กะวนกะวายแล้ว พุ่น สิปลดโซ่มาหาน้องแล้ว พี่น้องเอ้ย <laughs> เอา เอา ถอดได้บ่ เออ เออ เอาละบัดนี้ เอา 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 อันดิ น้องมาแล้ว โอ้ยเนาะ ห่างกันแน่ก็บ่ได้เนาะ บัดยามน้องไปสุรินทร์ โตอยู่บ้าน โตสิไปเล่นนำไผเนาะ อุ้ม อย่าเด้อ อย่าเด้อ พี่ปี อุ้มว่า อุ้มบ่ทันได้ไปดอก อุ้มก็อยู่นี่ล่ะ ติดกันแฮงคัก ภาพสื่อได้เลยนะคะ ว่าเขารักกันแค่ไหนนะคะนี่ <laughs> น้องเดินออกไปพุ่นนะ ตั้งปีฮ้องแป้วแป้วเลย อุ้มลองออกไปอีกเบิ่งนะลูก อุ้ม เออ อุ้ม เออ อุ้ม อุ้ม ย่างไปพุ่นเบิ่ง อุ้ม อุ้มไปเข้าเฮียนเบิ่งแล้ว พี่ปีสิเป็นจังได เฮ้ย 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 อุ้มอยู่นี่ละ อุ้มอยู่นี่ละ อุ้มว่ะ อุ้มบ่ทันได้ไปดอก รถบ่ทันมา เอา เอา ความพยายามของพี่ปี เอา ซอยกัน เอา เอา อุ้มซอยพี่ ซอยพี่ปลดออก <laughs> พี่บอกหนูอยากเป็นอิสระ หนูปล่อยหนู ปล่อยหนู อีหล่า อีหล่าคิดฮอดพี่แน่เด้อ อีหล่าไปนั่น อีหล่าถือนมมาฝากพี่แน่เด้อ พุ่น อ่อนเขาดีคักเด้ น้อยๆ นี่ พุ่น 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 พี่เราก็วนก็ว่ายอยู่ <laughs> เปรียบเสมือนสาวอุ้มเป็นลูก พี่ปีเป็นแม่นะคะ พี่ปีนี้เป็นแม่ต่าย สาวอุ้มนี่เป็นพี่ปีนะคะ นี่แหละค่ะ แม่ต่ายจังซี่เลย ลูกสินอนกะบ่ได้ กะวนกะวายนะคะ ปลุกตะลูกลุกนะคะ เวดะ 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 ขาหลังคนเคลียร์เขา <laughs> โอ้ย เบียดปีใส่เท้า <laughs> โอ้ย ลายตาเด้ คนบ่ฮู้อยู่นี่ ถ้าเบิ่งน้องขึ้นรถเด้อ สิเป็นทรงใดเด้อ บ่แม่นสิอยากขึ้นรถไปนำน้องสติสิกระวนกระวายเด้ อันนี้สาวอุ้มผู้บ่าวสองเลยนะคะ แสนคูณ โอ้ แสนคูณกับคำน้อยนะคะ ปลากระแยงน้อยนะคะ แล้วก็สาวอุ้มนะคะ ไปด้วยกันนะคะ สามเชือกนะคะ ขึ้นรถไปคันเดียว ระหว่างรอรถนะคะ ไอ้จ๋า ไอ้จ๋า เอ้ย เอ้ย เบียดพี่ไปหยัง ดากแหงตาใหญ่ เบิ้ง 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 <laughs> เออ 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 นั่น นั่น เห็นบ่ พี่แสกก็ว่าขึ้นเลยบัดนี้ เอา เอา เออ <laughs> อย่าเล่นดิน อย่าเล่นดินมันไง หืม หืม เครียดแล้ว เครียดแล้ว อุ้มเครียดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ โมโหแล้ว โมโหแล้ว อุ้มว่า เฮ้ย โน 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 โอ้ ดากดันพี่ <laughs> ตูดเบอร์ 0 กับตูดเบอร์นั่น เบอร์ 1 โอ้ย โอ้ นั่น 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 ถือขาหลังก็ได้นั่น ขาหลังเหียนเหียนเตะเสยปลายข้างเด้ อีหล่าอย่าไปหลงแสงสีเสียงในเมืองเด้อหล่าเด้อ บอกน้องเบิ่งปี โอ้ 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 ขาหลัง เออ เออ ให้คิดฮอดพี่แน่เด้อ พี่อยู่บ้านผู้เดียวบ่มีหมู่ เอาละ เอาละบัดนี้ เออ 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 น้องไปแล้ว เออ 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 ว้าย คือห่าวแท้บุ โอ้ย ของสู่เจ้าของลม โอ้ย อ่อนแม่ อยากไปนำน้อง เอ้ย อยากไปนำน้อง <laughs> เอ้ย หล่าอยากไป ตี เอ้ย หล่าอยากไปนำน้อง ตี ใส ใส ใสน้อง ใสน้อง เออ ผุ่นน้อง เอ้ย อยากไปนำน้องเด้ เอ้ย รถมาแล้วนะคะ ตอนนี้รถมาแล้วจ้า เอ้ย คนอยากไปนำน้องเด้อ บัดตานี้เสร็จเลยพี่น้องเอ้ย ฮะ รถมาแล้วนะคะ นุ่นจอดอยู่นู่นนะคะ จะไปเอาแสนคูณกับคำน้อยก่อนนะคะ อุ้ยสาวอุ้มยืนหลับ อีหลารถมาแล้วมาหลับจังได <laughs> เดี๋ยวพี่ปีก็จะได้ไปส่งน้องนะคะ ไปขึ้นรถนะคะ อยู่ที่บ้านแสนคูณค่ำคูณนะคะ สิไปขึ้นหม่องกองดินเพิ่นนะคะ หม่องตีคำคูณแสนคูณเพิ่นผูกนะคะอุ้ยยืนหลับเด้อบัดนี้ <laughs> ไปแล้วไปแล้วนะคะรถมาแล้วได้เวลา
พญาอูดถึงรางวัลที่หนึ่งก่อน
ไปส่งน้องสาวขึ้นรถก่อนค่ะบ่แม่นสิขึ้นรถไปน้ำน้องหือใดเนาะอย่าสุห้องน้ำน้องเด้ออีหลา <laughs> ห้องน้ำน้องละเพ่งโอ้ยอยากน้ำบักท้องอีกแล้ว อันพี่ท้องผุนแล่นออกก่อนหมู่อาดหลาดเลยพี่ท้อง บัดขากลับสิ
เขาหามขึ้นมาแล้ว
หาบัดขากลับสิกลับมาน้ำข่อยบ่ละนั่น
เดี๋ยวสิมาเองดอกคุณทางอยู่บ่มีหยังดอกพ้อง
ตี ตี บ่มีผู้ใดกล้าดอกเนาะบ่มีไผกล้าอีกับท้องดอก ปาดมันก็ไปน้ำเสย
บ่หมาหมูนี่บ่มีหลอกทางเนาะ มันสิเลี้ยงไว้ตลอด
บ่ อีกอย่างบ่มีผู้ใดกล้าอีน้ำละเบิ่งโตแน่ อ้วนซ้ำหมูนี่
ไปดอกท้อง
<laughs> เอ๊ะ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 วะนะ
มา เดี๋ยวท้องกับกลับเองดอก
ไปแล้วนะคะไปแล้วไปส่งน้องก่อนพี่ปีว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆนะคะ พี่ปีมาส่งค่ะพี่ปีอยากไปน้ำตีล่ะ
สิห้องไปน้ำน้องคือใดบู
ย่างไปสุรินทร์ค่ะ
โอ้จะย่างไปสุรินทร์ปาดติโทบางคนสิย่างไพ่กระเป๋า
ย่างออกจากค่ายทหารนี่ก็ข่อยขาหลัง
<laughs> ไพ่กระเป๋าแม่สะพายกระเป๋า เข้ากรุงตามหา ผัวอาย
ไปรถเอาไปรถไปครับตั้งแต่ของเหรียญเต็มรถไปครับ
<laughs> นะ
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแม่ค้าเจ้า
เราจะไปขึ้นรถที่บ้านแหลนนะคะ ไม่ใช่พี่บัวเพิ่นมาละติ
ยังเจ้าขึ้นรถน้ำข่อยบ่ เจ้าสิย่างเอาติ นี่เรามาเจอพี่บัวเขียวมาแล้ว มารอรับพี่บัวแล้วจ้ะ ใส่ละรถสาวอุ้มไปจอดอยู่ปองใดระบาดตันนี่ โอ้ปุ่นรถไปจอดรออยู่ปุ่น มาอุ้มพี่บัวเขียวเปิดดากล่อแล้ว <laughs> อะสิขึ้นขั้นไหน อุ้มสิขึ้นขั้นไหนอุ้มสิขึ้นขั้นไหน
ไปอยู่หม้องไหนแท้นี่
<laughs> เขาบอกว่า เขาบอกว่าให้อุ้มไปเป็นหน่วยกล้าตาย โอ้ยเฝ้าแห้งอยากไปแห้งแล้ว ดึงพ่อไปกระตักกระตักแล้ว จ้าปีใหม่มาส่งน้อง โอ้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 ปีว่าอยากขึ้นรถคันนี้อยากขึ้นรถคันนี้ จำได้รถคันนี้ผู้บ่าวอยู่นำว่าสัน
อิหยัง
นู่นนะคะรถไปจอดอยู่นู่นนะคะ โอ้ยย่านคนห้องน้ำนองอยู่เด้อย่านคนห้องน้ำนองอยู่นี่ นั่น <laughs> นั่น <laughs> หาวตัว ห่างกันกับบ่ได้ ปาติโท เสบียงของเต็มรถเลย
บ่สิไปใหญ่เฮียน
ว่าสิย้ายเฮียน แหลนว่าสิย้ายบ้านโอ้ยแหลนเอ้ยแหลนสิไปอยู่หม่องใดล่ะ
เดี๋ยวมีน้องนั่นไม่ไข่เบิด
แม่นติ สิไปอยู่หม่องใดล่ะหาหม่องใดล่ะติ
อยู่หม่องนั้นล่ะ
เฮ้ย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 จำแม่ได้ด้วยจำแม่ได้ด้วยไอ้จำแม่ได้ด้วยไอ้ยะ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 
ส่งอยู่
ไอ้ยะ
อาจจะยาก
เฮ้ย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 
ข้างจะกินไอติมน้ำเจ้าแล้ว
เอาไว้เจ้าเพื่อกินก่อนกินแล้วกินแล้ว
อันนี้นะแมว
ของกินก็ได้เรื่อง
จากก่อนจานสวย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
หิวเนาะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ยาวเนาะ
ระวังรอขึ้นรถนะ ญาติกันแล้วบ่นี่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเพิ่นปอกบ่ทัน หิวค่ะหิวหิว
อ๋ออุ้มไปกับแสนคูณนะคะ
กินเรื่องไงกินไว้
อุ้ยบอกไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้านข้าน ข้านน้ำเลยบ่นี่ข้านน้ำเลยบ่นี่หิวหลาย
หิวหลาย
อ๋อเดี๋ยวสิกลับบ้านจังได
ไอติมนี่กินเก่งมากเลย
หมวบ
กินเก่งมากเลย
พอแล้วบ่ต้องมาบ่สิได้เหมารถเพิ่นได้ยาแม่บ่มีเงินจ่ายเด้
กินไอติมเก่งมาก
หาของกินเล็กหน่อยสินะครับ
จ้ากินเก่งมากเลย
มีของกินหมดไหนไปหมดนั่นนะครับ
น้ำของกินค่ะ
ไอติมขายไงคะ
เอ้ยระหว่างรอน้องขึ้นรถนะคะ โอ้ย
นิดเดียวเองมันเช็ด
หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
ได้
เอาไปให้อุ้มบุญเด้อนั่นเอาไปให้อุ้มบุญเด้อนั่น
ให้น้องกินนะ
เออนั่นมือหน่อยๆคั่วอยู่นั่น เออหวัดดีแล้ว เอาให้อุ้มเลยค่ะเอาให้อุ้มเลย เออ อ้อม มันหมดแล้วลูก มันหมดแล้ว พุ่นฮอดไปจกฮอดนำปากน้อง หิวหลาย
เอ้ย อุ้ย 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 แม่นเนาะ
โอ้ย อยากได้เกิบ
มักแฮงเดียว มักรองเท้า อุ้มบอกมักรองเท้า
อยากได้รองเท้าแล้ว
สาวปากเหล่ สาวปากเหล่
ของกินอย่างเดียวเลย
ไปลาไปส่งน้อง จะไปขึ้นรถแล้วนะคะ ย่านสาวปีขึ้นนำน้องอยู่เด้อ บาดตันนี่เด้อ
ขึ้นได้บ่ล่ะลูกสาว ขึ้นมา
ขาเหียนเหียนแหม จังได้สิขึ้นรถได้นั่น <laughs> เอ้ย ขาเหียนเหียนจะขึ้นรถได้บ่เนาะ ได้เวลาขึ้นรถแล้ว
เอามีหม่องขึ้นอยู่ติ ขึ้นง่ายอยู่ติหม่องนั้น
นั่นเด้ กองดินนั่น
โอ้ กองดิน
เดี๋ยวเรามาลุ้นคนขาเหี้ยนขึ้นรถนะคะ อีหล่าไปยืนกินหญ้าให้กำลังใจน้องอยู่พุ่น อุ้มไม้พุ่น
พี่ปีอย่าฮ้องนะก้นเด้อพี่ปี
<laughs> เอ้ย เนาะ เฮ็ดจังใดเนาะ บัดนี้ลูกสาวข่อยสิบ่ฮ้องนำก้นหมู่ซะติ
อยากไป อยากไป แต่ว่าพ่อเสมอยากไป
พุ่น เออ ไป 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 ไปเกาะรถพุ่น เออ เกาะลุ่น เออ โอ้ พุ่น โอ้ พุ่น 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 ไปเกาะอยู่พุ่น
ขึ้นง่ายพุ่น
เอ้ย พี่ไปนำแน่ พี่ไปนำแน่ ไปตาลิตนลูกข่อยแท้ อยากไปนำหมู่
เออ ยามง่ายก็ง่ายง่าย อันนี้ขึ้นยากบ่นี่ แหย่กันได้นี่ ให้เพิ่นมา
ให้เพิ่นผูกแล้วก่อนจังค่อยขึ้น
แล้วแต่ละเชือกก่อน
ต่อไปคำน้อยนะคะ โอ้ย โอ้ โอ้ อีหล่าสิขึ้นทางลัด โอ้ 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 รถอาวสิพังแน่นั่น
พี่ปีอยากขึ้นเนาะ อยากไป พี่ปีว่า ให้แม่เล่นมาออกให้เด้อ
โอ้ย ลูกสาวข่อย
โอ้ วันนี้แหละพี่เล่นขึ้นมา วันที่ 16
พุ่นไปแล้ว คำน้อย
ตัวใหญ่เอาไว้คัดไทย
คำคูณ
ปลอดภัย
แสนคูณนะคะ ไปด้วยกัน
ขอบพระคุณนะคะ
เดินทางให้ปลอดภัยเด้อ
มัดก่อน เอาโซ่ลงมัด
ปล่อยแล้วพุ่น ทั้งสองเลยบัดนี้ <laughs> พี่แสนคูณสิดมได้บัดนี้
ขี่นำพี่เล่นก็ได้ดอก
พี่ไปนำแน่ละ พี่ไปนำแน่ มือหน่อยป้อนเข้าไปละพุ่น <laughs> ไปแล้วนะคะ แสนคูณ ไปลูกไป ไปเที่ยวเมืองสุรินทร์เด้อ แน่
เดี๋ยวมันก็ขับเอง
โอ้ วิดดากรถพอดีเลย
เอาเจ้าเอา
พอดีเลย ปล่อยแล้วนั่น เอ้
กินเนี่ย
เดินทางปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยเด้อ พระครูประกำปกปักรักษาอยู่ดีมีแฮง โอ้ย เออ ไปขึ้นรถแล้ว
เอาบัวเขียวเขาบ่ทันได้ไปติ
เพิ่นไปฮับช้างอีกอยู่ไหม
โอ้ เพิ่นสิไปอีกรอบนึง
จ้า เพิ่นสิไปอีกรอบหลัง พี่บัวเขียวนั่น พี่บัวนั่นเพิ่นสิไปช่วงพุ้นรอบสุดท้าย เพิ่นไปฮอดเพิ่นก็นอนเลยนะ <laughs> เพิ่นให้อุ้มบุญไปเป็นหน่วยกล้าตาย <laughs> เอาเด็กๆจะไปแล้วนะคะแม่ โป๊ะอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ปีเอ้ย พุ่นน่ะ <laughs> พุ่นมือหน่อยสาวอุ้มเพิ่นก็ปอนออกมา
ระทองกลับบ้านเอามันไปนำ
จ้า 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 เดี๋ยวสิเอาไปเองดอก ทองกลับบ้านนำพี่ปีลูก ไปบ่ได้เด้อ
ใช้ดอกไม้ไว้ใส่รถ
ไปเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ
ผมอยู่ทางหน้า
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่จ้า อ่ะพี่ปีจ้า จ้าก่อนแน่เร็ว น้องไปแล้ว น้องไปแล้ว ใจสวย ค่ะ บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายด้วยลูก บ๊ายบาย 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 ผุ่นเบิ่ง โอ้ย มือหน่อยกายอยู่ผุ่น คิดฮอดพี่ พี่มาส่ง
บายบาย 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 บายบาย
จ้า ไป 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 จ้าก่อนลูก จ้าก่อน ค่ะ มาอีหล่าออกมา รถเพิ่นสิออกแล้ว ไป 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 โชคดีจ้า
ปลอดภัยเด้อ